สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับส้มอีกแล้วนะคะ ตัวแทนจากเต็นท์รถ NL Auto Car ค่ะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อะค่ะ ค่อนข้างหลายคันเลยนะคะ มานำเสนอลูกค้าอ่ะอย่างตัวนี้นะคะที่ส้มยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัว All New Honda Civic ค่ะ อันนี้เป็นตัว 1.5 Turbo เลยนะ แล้วก็ปีใหม่มาก ปี 2019 ตัวนี้เป็นแบบแฮชแบ็กด้วยนะ คือเขาเปิดข้างหลังได้เนาะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะ walk in เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ตัวตอนเนี้ยที่เรามีอยู่อะ Civic อะค่อนข้างที่จะหลายรุ่นหลายเฉดสี ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา สีเทาเข้มก็มีนะคือมีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็น FC FK FE เรามีหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Honda Civic 1.5 Turbo ตัวนี้ดีกว่าว่าภายในเขามีฟังก์ชันเจ๋งๆอะไรเข้ามาใหม่บ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ มาเข้ามาในส่วนแรกของตัวรถกันดีกว่า ตัวนี้นะคะ ก็เว็บแรกที่เราเปิดเข้ามาเนาะก็ภายในเขาเนี่ยจะเป็นโทนสีดำหมดเลย ตรงนี้ในส่วนของตัวเริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเบาะอันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเป็นโทนดำหมดเลยคอนโซลดำทุกอย่าง คือแบบว่าเป็นโทนแบบเรียกว่ายังไงดีอะสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบอุ้ยโทนแบบขรึมๆอะไรอย่างนี้เนาะเออก็จะถูกใจเป็นพิเศษเลยสำหรับตัวนี้นะ ภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างกว้างมากถึงแบบมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็เวลานั่งเนี่ยเราแบบไม่อึดอัดเลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะสามารถปรับได้หลายอย่างหลากหลายอย่างเลย บนพวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Push Start นะคะ โอเค ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะคะ แล้วก็จะมีจอด้วย ตัวนี้ก็จะมีจอข้างหลังให้ด้วยนะคะ กล้องถอยหลังเนาะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะเต็นท์รถของเราเนี่ยเปิดทำการทุกวันเลย ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งเนี่ยวันปีใหม่เราก็เปิดนะเออปีใหม่สงกรานต์อยู่นะคะแต่เลิกเราเปิดหมดเลย ที่ไหนปิดที่นี่เปิดนะคะ ยินดีให้บริการตลอดเลยป้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องดีกว่า เจนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องภายในรถยนต์ เราไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคือสภาพเขาใหม่มาก แล้วก็ตัวนี้ห้องเครื่องคือแน่นทุกจุดน็อตทุกจุดนี่คือยังอยู่ครบนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะมาดูว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าน้องเฮ้ยเครื่องมันใหม่ เราท้าให้ลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะเหมาะมาก ๆสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถที่ค่อนข้างแบบดูหรูดูมีสไตล์หน่อยนะ แบบว่าโอ๊ยขับแบบเท่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัว 1.5 เทอร์โบนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เป็นกังวลว่าจะสามารถออกรถได้ไหมออกรถต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็เรามีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยนะนานสูงสุดเนี่ยถึง 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาทำเรื่องที่เต็นท์รถเอเนออโต้คาร์ของเรา มีบริการไปจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ แล้วก็แถมยังส่งมอบรถเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีรถค่อนข้างที่จะหลายคันเดี๋ยวไปขอไปศึกษาก่อนว่าแต่ละคันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมานำเสนอใหม่อีกรอบนึงเนาะไปแล้วนะคะ